ซิ่นเข็นสีเขียวขี้ม้าต่อเชิงลายชาววัง ครูรินสวัสดีค่ะ มีผ้าทอมือแท้อีกหนึ่งผืน มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ผืนนี้นะคะตัวซิ่นเป็นซิ่นเข็นจากจังหวัดสุโขทัยหัวซิ่นทอที่สุโขทัยค่ะ ต่อเชิงยกทอจากจังหวัดเมืองรอง แต่ว่าเมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยมีความเป๊ะเป๊ะปังอะไรบ้าง เดี๋ยวครูรินพาไปดูค่ะ หัวซิ่นสวยงามงานละเอียดแบบนี้เลยค่ะ สีแดงเข้มๆนะคะ อันนี้เป็นแดงสดใสเลยค่ะ เพื่อให้เข้ากับตรงหัวใจกลางดอกของเชิงค่ะ ตัวซิ่นนะคะมีการเข็นสีเขียวขี้ม้ากับเหลืองครีมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ซิ่นเข็นคือการนำด้ายสองเส้นปั่นซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนนำมาทอ เกิดลวดลายคล้ายหางกระรอกแบบนี้ทอเครื่องเลียนแบบไม่ได้ เชิงค่ะลายชาววังเป็นการทอแบบยกนะคะ มีการเล่นสีเขียวผสานกับสีแดงซึ่งเราทำมาให้เข้ากันกับหัวซิ่นค่ะ สง่างามทุกองศาค่ะ สวยทุกมุม เดี๋ยวครูรินให้ชมบริเวณด้านข้างนะคะ สง่างามแบบนี้เลยผืนนี้ไม่ได้บุผ้ากาวนะคะสำหรับคนที่ชอบงานดิบๆ คนที่ชอบงานดั้งเดิม คนที่ชอบใส่ซิ่นง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ผืนนี้ครูรินแนะนำค่ะ เราพยายามนะคะ ต่อบริเวณนี้ให้ลายชนกันเพื่อให้คุณนำไปนุ่งได้เลยโดยใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ นี่คือซิ่นสีเขียวขี้ม้าริ้วเหลืองนะคะ เชิงเป็นแดงริ้วทอง ลายชาววังค่ะ งานดีมีน้อยนะคะ รีบตัดสินใจด่วนๆค่ะ ผืนนี้นะคะ ราคา 1,650 บาทเท่านั้น ผ้าทอมือคุณสมบัติก็คือ 1 สีไม่ตกค่ะ 2 ดูแลง่ายค่ะ ซักแล้วไม่หด 3 รีดเรียบง่ายด้วยนะคะ เนื่องจากฝ้ายที่ใช้เนี่ยเป็นฝ้ายที่มีการผสมใยสังเคราะห์ 10% เพื่อให้สีไม่ตกนั่นเอง 4 มีการคุมโทนเป๊ะมากเลยค่ะ การคุมโทนเนี่ยหลักการก็คือทำให้เรามองซิ่นแล้วไม่ขวางหูขวางตาไม่สะดุดอะค่ะในการมองละมุนนะคะ ถึงแม้จะเป็นสีตัดกันก็ตาม สนใจทักถามไทยคุณรินเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ ฝากชมภาพนิ่งนะคะเพจผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แม่ค้าพูดง่ายใจดียินดีตอบทุกคำถามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ